ดีครับผมสวัสดีพี่ๆชาวยูทูบครับวันนี้ก็อยู่กับทีมงานรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ ทีมงานรถดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็เจอสระเลขแปดอีกแล้วครับผม เจอสระวงกลมครับ จัดโดยจานจักร เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองวงให้ดูก่อน เพราะว่ามันต้องวงฝั่งนี้อีก โอ้ใหญ่อยู่ อ่าในในวงหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้ได้หนึ่งวงแล้วครับ ฝั่งนี้ โอ้แจ๋วเลย รอติดตามได้เลยครับผม ว่าอาจารย์จักรจะทำได้สวยขนาดไหน เอาใหญ่เลยพี่ อีกนิดนึง ตัวนี้แหละเหมือนกัน ครับพ่อพ่อ สองวงครับใหญ่ๆเลย อ่า เรียบร้อย ประมาณนี้นะพี่ ความใหญ่อะ ผมว่าใหญ่อยู่นะ
เต้ง
<laughs>
แล้วแล้วก็จะมันนี่เหรอ
มันตรงนี้ผมก็จะทำเป็นเนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่ไปแนว
ไม่มันก็เดี๋ยวก็จะมีดินขุดขอบบ่อไง
ครับดินดิน
มันไปถึงนู่นอยู่
ดินจะใส่ดินจะใส่ข้างๆเต็มนี่เลย
ใส่ข้างๆนี่ให้ล้มไง
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็มีดินเผื่อได้ทำกระท่อมทำอะไรพี่
เออตรงนี้ก็มี
ครับผม
เอาซ่อมว่าจะไว้ตรงนู้นน่ะ
ทางนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าตรงนั้นมันก็ใส่ดินอยู่แล้วนี่ไอ้ตรงที่ไม่ได้ขีดวงกลมคือจะใส่ใส่ดิน
ตรงไหนที่จะทำกระท่อม ได้
ตรงนู้น
ใส่ตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าเราเราก็ขุดแค่ตรงในวงกลมเนาะที่เหลือก็ใส่ดินข้างๆหมดเลย
ว่าตรงมุมนั้นน่ะมุมนี้อ่ะ ทางกระท่อม
เรียนไปป่ะ
เนี่ย
ตอนแรกอะคิดว่าจะขุดสี่เหลี่ยมก็เลยว่าให้ท่อมตอนแรกไม่ได้ว่าจะเอาเลขแปด
ครับ
ก็เลยว่าถ้าเอาเลขแปดอะ ทำไมไม่ท่อมไปทางนู้นไหนบอกว่าคุยกันว่าเป็นแนวนอน
ถ้าไปทางนู้นมันก็ยิ่งจะติดโรงเรียนไหมพี่
ทางนู้นแนวตั้ง
เหรอ อ๋อแนวตั้งเหรอ อันนี้เรียกแนวนอน
อันอันอันเนี้ยตั้ง
อันนี้ตั้ง
เอาเอา
ครับ
อันนั้นแนวนอน
ยังไง
แล้วแล้วถ้าเอาแบบนั้นก็ได้ ไม่ได้ครับครับผม
เดี๋ยวจะเอายังไงแต่หันไป
เอาเป็นเป็นเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่
ไม่แกแกอยากได้นอนไปทางนู้น แต่ถ้ากลัวติดโรงเรียนไอ้ฝั่งนู้นยิ่งไปติดโรงเรียน
เอาตรงนี้แล้วเวลาเข้าอ่ะ
เอ้าทางนะ
ขับทาง
มาอย่างนี้ไงตัว L ไง
ขับทางมหามหาสะเลย
ทางลงมานี่ก็ตัว L นี่ไง
เออเอออย่างนี้ก็ได้ทำเลพื้นที่
ทางมหาสะพอดีเลย
อันนี้ว่างตรงนี้ว่างไว้ปลูกปลูก
ครับ นี่ทางมันจะมาจบตรงกลางนี่พอดีเนี่ยพี่
ใช่
ครับผม
จบตรงกลางเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ ครับผม ประมาณเนี้ยพี่อันนี้เราก็โยนดินใส่ข้างก่อนวันนี้พรุ่งนี้เอารถมาทอยออกทำทางด้วย
ชั้นเดียวลึกเลย
ฮะ
ชั้นเดียวลึกเลย
สองเมตรก่อน สองเมตร แล้วก็ชั้นที่สองก็ประมาณสามเมตร
ตอนแรกอะพี่โก้ใจ
ครับ
อยากได้แนวนี้ แต่แนวนี้พี่ว่าไงไม่สวยหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองปรึกษากันดูก่อน
สองมันก็คือไม่ได้
แต่มันก็กลมแล้วเลยเนาะ
ลมตรงนี้มันเล็กเวลาเราขึ้นลงทำใหม่อะ ยากเลย ขึ้นแคบ
เล็กเหรอ
แคบตรง
มือมันก็ยาวอยู่นะ
ใช้ไล่ ไล่นี้กับไล่นี้
เอาไปทางนี้เหรอพี่
เอาแปด อ่าแปดนี้ก็ได้
อ่ะพี่จักไล่ไปเอานี่เดินตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ไปเว้นแบบนั้นแหละแล้วก็ขูดตรงนู้นเลย
จะนั่นมากเหรอ
เอากลมนี่นะ
ครับต่อกันไปนี่
อ๋อเอากลม
ให้เอาไปแนวนู้นครับผม
แล้วความที่ของพี่ไปว่ายังไง
แบบ
แบบไหนแบบเนี้ยที่แกทำอ่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้แหละ ง่ายๆเลยไม่เป็นไร
อ่ะเอาตรงนี้ เอาแบบนี้เหรอพี่ ครับผม เปิดฝั่งไหน
เป็นอะไร
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ